เอาละครับก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็มาเล่น map เดิมอีกแล้วนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะว่า map นี้คือ map อะไรนะแต่ผมจะขึ้น หน้าปกให้ดูนะโอเควันนี้ก็จะมารีวิวนะฮะอับดุลนะฮะอับดุล นะเป็น Stand เอ้ยไม่ใช่เป็นตัวที่ คิดว่าจะโกงนะ ค่อนข้างโกง อยู่พอสมควร ค่อนข้างเล่นโกงแล้วก็เล่นมันนะคือเล่นมันพอสมควรมาก ก็คือตัวนี้เนี่ยคือมันสร้าง damage เยอะแล้วมันก็กวนมากๆเอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมการรีวิวนะทุกท่านอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นได้ทำคลิปและ map อื่นๆต่อไปนะครับ ได้โปรดกด sub ให้ผมด้วย ไปครับ อย่างแรกนะท่าแรกนะครับท่าต่อยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะโอเคเดี๋ยวผมเปิดเสียงนะ โอเคคุณก็ได้ยินเสียงต่อยสุด ASMR นะครับ นี่นะฮะลองต่อยใหม่นะครับ1 2 3 4 5ต่อยเป็น5ครั้งนะครับ ท่ามีทีละ3นะครับมาท่า1กันนะครับ ถ้าใช้ยังไงทำการ เกมนี้เล่นยังไงเป็นเกมแนวต่อสู้เอาตัวละครในอนิเมะมาสู้กันคล้ายๆ AB ถ้าใครเคยเล่นแบบนี้จะ get ใครไม่เคยเล่นก็เอาตัวละครในโจโจ้มาต่อยกันแค่นั้นแล้วก็จะมี skin อีกนิดๆหน่อยๆเป็น skin จากเรื่องอื่นๆนะ ส่วนใหญ่ skin จะไปทางอับดุลมากกว่า อับดุลนี่ก็จะมี ไอ เรนโงคุ มีนัตสึ เรนโงคุนี่มาจาก Demon Slayer นัตสึนี่มาจาก Fairy Tail โอเค ท่าหนึ่งนะฮะกดเลขหนึ่งแล้วกดคลิกนะครับ ปึ๊บ จะเป็นการเผานะครับเป็นการ burn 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 มาท่าสองนะครับท่าสองต้องระยะประชิดนะ ปุ๊บต้องจับแบบนี้ครับ จับแล้วก็เผาหน้านะฮะแล้วก็เตะออกไปข้างนอกนะครับเตะออกไปด้านหน้าเตะออกไปด้านหน้าไม่เตะด้านนอก เนี่ยทุกคนแค่สองท่านี้ก็ปาไปแล้วนะฮะ78 damage นะครับ ที่ทำไปนะครับ มาเลข3นะฮะ ปุ๊บ Little Findo เป็นการ รัดคู่ต่อสู้นะในเวลาแบบหนึ่งมันก็จะ combo กันนะฮะ เราก็จะสามารถกดท่า2ได้ อันนี้ก็จะเป็นท่า4นะ Crossfire Hurricane มา ท่า5ต่อ อันนี้เป็น Crossfire Hurricane Special แต่ ท่าก็มีประมาณนี้ท่า X ก็ยังไม่มีนะทุกคน ก็ตัวนี้ก็ ไม่รู้นะเข้ามาใหม่เปล่า ส่วนอีก2ตัวที่เป็นปูโก้กับอีกตัวหนึ่งก็เป็น game pass นะผมขอโทษดีมันพูดผิด Game pass เป็น game pass พรีเมียมประมาณ250 Robux เอ้ยใช่250ประมาณนี้แล้วก็ไม่มีแล้ว แล้วก็มา ประมาณนี้มีแค่ประมาณนี้แหละอับดุลมีประมาณเนี้ยมี เนี่ยมีเลขหนึ่งมีท่าเผา โกงนะทุกคนเล่นสนุกนะผมบอกเลยเอาไปเล่นในโหมดทั่วไปโคตรสนุกเลย เนี่ยกด ท่านี้ ท่านี้ท่าสองถอยไป แล้วก็ต่อแล้วก็กดท่าหนึ่งเผาเลย แต่จริงๆผมว่าผมชอบเอาเป็นท่าสี่แล้วก็ท่าหนึ่งแล้วก็ค่อยท่าห้านะ โอเค เอาเป็นว่าสำหรับอับดุลก็มีแค่นี้นะฮะบางขายโรตีของเรานะครับ โอเค เอาเป็นว่าไปดูกันนะคะว่าบางขายโรตีคนนี้จะสามารถ ต่อกรกับคนในเซิร์ฟได้ไหมครับ ไปดูกันเลยครับ ไปตัดไปกันเลย เอาละครับตอนนี้ก็ได้เข้าไปที่หน้าเกมที่เรียบร้อยนะครับ ไปกดไปเลย ตอนนี้ก็เป็น team deathmatch แล้วก็ เหลืออีก1 นาทีกว่า นี่ไง skin โทโรโลกิ นี่เผาเลยเก่งขนาดไหนกันเชียวคอสไปจ้า ล็อก เอ้าโอ้ยเฮ้ย แต่เกมก็มาเว้ย เช็ดเสียงดังเกินไป จับตรงนั้นทุกคนขอลดเสียงหน่อย โอเคจะได้สบายหน่อย ได้พอๆหูหน่อย มาเลย หวัดดีจุนทาน ล็อกไปไหน เผาหน้าให้ นี่ไง เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะปุ๊บ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เฮ้ย เล็บตุกไฟยิงโย นี่ไง ตายตายทุกคนตายแล้วตายแล้ว โทโรโลกิโทโรโลกิโทโรโลกิ นี่ไงฮอริเคนสเปชั่น สเปชั่นสเปชั่น ตัวอะไรวะน่ะ เอ้ย โอ้โหมาทุกคน มาทุกคนจริงๆ double โดน double lock โอ้ ว้าทุกตัวละคร ผมบอกแล้วส่วนใหญ่มันจะมาทางไอ้พวกอับดุลมากกว่า อับดุลแม่งโกงจริงทุกคน ตอนเช้าเล่นอย่างโกงอะทุกคนผมเก็บตังค์มา เกมนี้ตังค์ค่อนข้างเก็บง่ายอยู่นะเกมนี้ตังค์เก็บง่ายอยู่ เอาเข้ามาเกมก็ชนะแล้วเหรอ อ๋ออับดุลยังไม่ได้โชว์อะไรเลย อ้าว อับดุลมาแป๊บเดียว เอาละทุกคนมาลองสุ่ม skin กันหน่อยดีกว่า ไหนก็มีตังค์ตั้ง300กว่าบาทละ มาขอ skin ดีๆหน่อยโอ้ skin Go Experience เนี่ย มา ลองคราวนี้แหละลองเล่นให้ดู Free for All ด้วย เฮ้ยโอเคดราก้อนบอลก็มาดราก้อนบอลใส่เป็นของโคอิจินะทุกคน mod ไอ้ไม่ใช่ mod ดิเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า skin มันเป็นของโคอิจิมันเพราะว่ามันตัวเล็ก
Okay.
วายาเฮอริเคน oh no เขาถึงกับพูด oh no เลย โอ้ โอ้ยโทโรกิมึงเกี่ยวอะไรเนี่ย กูละลายแม่งให้เจอกูละลายให้ ละลายละลายละลาย เออใจเย็นใจเย็น อับดุลอับดุล อับดุลอับดุล โจตาโรซังโอ้โหเกิน เดี๋ยวผมฆ่ามันก่อน แค้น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 ยิ่งนัก นี่ไง โอ้ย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 อะไรวะเนี่ย โอ้ยอับดุลสู้มันให้ได้อับดุล เราจะแพ้ยีไม่ได้ โอ้ย ปานชี่อ่ะปานชี่อ่ะปานชี่อ่ะ โอ้โหโกงจริงทุกคนในตัว game pass นี่ก็โกงเหมือนกันนะจริงๆ เอามาละเอามาละละลายนะละลายนะ
Oh shit.
ละลายนะ
Here we go again.
ละลายนะโทโรกิละลายนะ นี่ไงโทโรกิที่มาใช้แล้วโอ้ย โอ้เซิร์ฟนี้เขาค่อนข้างเก่งกันนะเนี่ย ค่อนข้างมีฝีมือกันมากเลยเซิร์ฟนี้ เฮ้ย โอ้ดีนะผมไม่โดนหยุดเวลาเมื่อกี้เกือบโดนละแสดงว่าเลือดน้อยละ โอ้ได้ นี่ไงเลตโตไฟโด เรียบร้อย โอ้เกิน เฮ้ยเฮ้ยบูจิลตี้ล่างขึ้นสวรรค์แล้ว ล่างทอง นี่ไงคอสปัญญาฮอริเคนสเปชั่น ฮอริเคนฮอริเคนฮอริเคน ฮอริเคนฮอริเคน โอ้ยอะไรวะน่ะ เลตโตไฟโด อาดีวีคีเลย นี่ไงคอสปยาคอสปยาคอสปยา คอสปยาฮาริเคนคอสปยาฮาริเคน เออจะตายจะตาย เออเออเออแตก โอ้โห เซิร์ฟนี้เขาเก่งกันนะเนี่ยเก่งกันเหมือนกันนะเนี่ย ผมเล่นเช้าผมเล่นตอนเช้าตัวยังเก่ง อ้าว อะไรล่ะเนี่ย นี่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 โอ้โหอยู่ที่สุดท้ายเลยเหรอ อะไรทำไมมันโกงจังเลย โอ้เซิร์ฟนี้เขาเก่งกันเนาะ มันก็ไม่เชิงว่าโกงนะทุกคนแต่จริงๆมันก็ แบบ มันก็เล่นได้มันก็โกงอยู่นี่ไง ผมอาจจะเป็นเพราะผม lag ส่วนหนึ่งด้วยแหละ อีกอย่างผมยังเล่นไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ โอ้ย โอ้โจสเกะคุงเหรอคุงโจสเกะคุง นี่ไง โอ้ย ยังไม่ชอบโทโรกิเลยทุกคนมันเป็นตัวเติม ยังไงวันนี้ เฮ้ย โหซุปเปอร์ไซย่า เออซุปเปอร์ไซย่า ยังชอบ มาอันบอกลาก็ด้วยการเปิด skin สักรอบหนึ่งแล้วกัน อยากรู้ว่าจะได้ skin อะไร ลองกันเลยโอ้ยผมได้นารันชาน ไหนมีอะไรอีก แล้วจุลธานแล้วโอ้ทุกคนจุลธานได้อย่างบ่อยเลย อับดุล <laughs> โอ้โหชุดอับดุล อะไร จุดสเกตละโอ้ skin ที่ผมได้อย่างบ่อยเลยทุกคน นะจุดฮัลโหลเท่เลย มา ไหนลองใส่ดิ โอ้โหไม่แตกต่างกันเลย ไหนดูสิจูโน่ ได้ skin นารัญชามาด้วย โอเค นี่มี skin นะโอ้โหนารัญชา โหเท่ทุกคน โอ้โหเท่เฉยเอาละครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะเอาจริงคลิปวันนี้ก็เป็นการรีวิวสั้นๆนะ อย่างมันเป็นแบบที่เพิ่งเปิดใหม่นะเอาจริง ก็ยังไม่มีอะไรมากนะ เอาจริงนะมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ใครนี่ได้ชอบ ใครชอบ ใครชอบ ใครอยากดูอีก อยากให้ผมทำอีกนะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ แล้วก็เข้ามาดูกันเยอะๆ จะได้เป็นกำลังใจ เราจะได้รู้ว่าแบบนี้คนชอบดู แล้วก็สำหรับ ครั้งสุดท้ายนี่ก็มีแค่อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ นะ เพื่อจะได้ทำให้ผมนั้นมีกำลังใจ ในการทำคลิป ตายบาย